มาจะเลิกงานพี่น้องครับ
ฮะ
มาจะเลิกงานครับ
บ่
ว่าที่เฮ็ดของหวานให้กินหวานๆอยู่ได
อิหยังเนี่ย
มันเกี่ยวครับมันเกี่ยว
ตอร์ปิโด
มันเกี่ยว
โอ้ยก็เห็นช่วงนี้ก็เห็นตอร์ปิโดลงอิสราเอลดูมันคือไหม
บ่
ครับบ่ได้อันบ่ได้เว้าอันนั้นนะครับคือว่าเว้าเด่นๆกันซื่อครับ
จะที่เฮ็ดเค้กของหวาน
สวัสดีครับผม บ่าวสุนคนสว่างครับ มื้อนี้เชฟเก่งจ้าเข็ดกับข้าวแซ่บๆมื้อนี้เราว่าเราเข็ดหวาน พี่น้องแต่ว่าอันนี้ยังบ่าวสกลยังบ่ฮู้อยู่มันคือหยังนี่
มันเกี่ยวบ้านเขา
มันแก้ว
เออมันเกี่ยว
อืม มันมันมันไทยมีบ่
บ่มีแต่มัน
<laughs> อ้าวมื้อนี้เราจะเฮ็ดของหวานพี่น้องของหวานแซ่บๆปั่นทีมงานฟาร์มไก่กิน ใส่สาคูครับ
ใส่สาคู
โอ้ แจ๋วเลย
อันดับแรกครับต้มน้ำแล้วน้ำกำลังเดือด
ไปพาพี่น้องไปเบิ่ง
ไอ้เบิ้งพาไปเบิ้ง
มา โอ้ กระทะซองตัวนี้เขาไหม้แค่นี่ ฮะขนาดบ่
นิววัน
เมื่อวานไป
น้ำน้ำพดแล้วนะ
ไปดาวใหม่พี่น้อง
ไอ้น้ำไหลแล้วนึง
เอาธรรมดาละเพื่อมันสีเที่ยวเนาะ
แมน
มาครับเห็นเราเห็ดกับข้าวเสียบๆเราเห็ดของหวานกับเสียบเพื่อกันเด้อพี่น้องเด้อยอแบบ อาบน้ำโลมื้อนี่
บอกมาตะเลิกงาน
อืม คือกันครับกับ ไอ้ล่าสุดนี่เดี๋ยวลงคลิปไอ้อ้อมน้องงัวเราเห็ดครับเดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เรามาเห็ดหวานแล้ว เดี๋ยว มาใส่กันดู
ตะหลิวมั้ง
หม้อนี้ประเทศอย่างไว้นี่
จะเฮ็ดเกือบเฮ็ดไรครับ
โอ้โห
โอ้มันถุงเดียว
ต้มปลานิลพี่น้อง
มันบ่ได้เฮ็ดอันหยังเอาเฮ็ดถุงเดียว
อันนี้ต้มปลานิล
ถุงเดียว
ถุงเดียว
เอาเฮ็ดทีละถุงหั่นล่ะ
เต็มหม้อบ่
มันดิมันดิฟดบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
หลายขวดบ่
อืมก็ทำดูเทีย ทำดูเทียทำดูเทีย
บ่บ่เรือดอกบ่เรือดอก
ใส่น้ำบ่เถืองบ่เถืองมีเลย
ถั่วเหลืองมีอยู่เฮ็ดงอนน่ะ
โอ้ถ้าใส่เหลืองอีกมันก็ให้หลายแล้วเนาะ
พุ่นเด้ใส่พุ่นเด้
พี่จะใส่มันเขาไหม
โอ้มัน
เมียน เอาที่ได้
มึงครับสีงามๆครับสีงามๆ
คอนเซ็ปต์ อันนี้สาคูที่เห็นเวลาเขาไปวัดที่เพิ่นอัน
นี่ละวันทักโก้เขาเนี่ย
มัดใส่ทุนนะปะ
แมน
อืมสมัยตอนน้อยๆผมน่ะมักกินดิไปวัดมักกินละสาคูเนี่ยในถ้วย
คนเห็นมันแก่ แม่นบ่
เวลาไปวัดนะ
ขาดบ่ได้ครับ
โอ้ยยังนี่สุรสบ่
คนอุดรเอิ้นเกียร์เกียร์ครับเกียร์
อ๋อ อ๋อเอ้า
เกียร์ครับว่ามันเกลือเกียร์
มันใส่เกลือนะบอย
ที่ของหวานต้องใส่เกลือครับ
อันนี้อันนี้คือผมบ่รู้อีหลีดิ
ใส่ของหวานต้องใส่เกลือหน่อยนึง
เพราะผมเฮ็ดบ่เป็น อ๋อใส่เกลือพี่น้อง
ใส่ใส่พ่อมันออกมา
อืม เอ้าใส่ของหวานใส่เกลือมันบ่เค็มบ่อย
บ่ใส่ตลอด
อ๋อ
อยู่ใส่เขาก็ใส่คือกัน
โอเคอันนี้คือเป็นความรู้ผมเพราะผมก็บ่เคยเห็นอีหลีของหวานนี่
คนมันแตก
เนาะ อืม
ทุกคนมันแตกบ่แตกมันจะกระกวน
เมนูนี้ตั้งชื่อว่าอย่าง
หวานหวาน
หวานหวาน
อืม
ในอิสราเอลใส่อันนั้นคือเผือกหรือมัน
มันเจียวใส่คือกันสีสีสีใส่คือกันตอนเราอยู่ทุกมันอยู่ใส่
มันเจียว อ๋อ โอเคพี่น้อง อันนี้คือเคี่ยวไว้ก่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆ
คนคนเนี่ยให้สาคูสุก
อืม เอา
ที่เฮ็ดแต่แรกคือกันสิใส่สาคูนี่คน
โอ้ถ้าโอ้ถ้าบุคคลเป็นก้อนดีไอ้เด็
เป็นก้อนมันเป็นก้อนต้องคนต่อคน
อ่าเดี๋ยวผมยืนค้นให้ โอเคครับเอามื่อนี้หลายเมนูพี่น้อง ทางนี้
ปล่อยปลา
เชฟหนึ่งเราก้อยปลากับต้มปลาครับนี่ต้มปลานิลครับพี่ ก้อยปลานิลเขาแรงครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม
ทอดทอดทอด
นี่ครับ
ทอดอาหารทิ้งตัว
ปลานิล อันนี้ ผักกระเดาพี่น้องผักกระเดาผักกระเดาบ้านนี้เด้อนี่นี่
ยอดยอดพักกระโดด
ยอดผักกระเดาเอาไว้กินกับลาบปลาเอา ให้เบิ่งกันยาวๆครับมื้อนี้ทั้งหวานสาคูทั้งลาบปลาครับผมโอเคแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาต
เดี๋ยวนะมามาเนี่ยตรงนี้น้ำ
อ๋อเดี๋ยวนะไอ้
ไอ้สีไทยสีไทยอันนี้น้ำ
ว่ะ เดี๋ยวนะคนจังหน่อยครับ
เอาสีไทยมันเกี่ยวน้ำไหมคือถึงมันดีวะ
อือหือสีสีสันมันคือ
เอาบนเนาะ
นึกว่าแครอทไอ้
มันเกี่ยว ว่าว่ามันเกี่ยวจ้ะ
มันเขียวมันวะ
การจะไปแล้วมันเกี่ยว
มันเขียวพี่น้อง
คือจะกินมันหวาน
โบเมนมันไทยพี่น้องมันแก้วมันแก้ว <laughs> เหตุงานมาเมื่อยกันนี่ละมา หัวม้วนตอนกินข้าวกินน้ำกันนี่ละเอา
ได้หลายบังแล้ว
เอฟ ซี เราขาว
เนี่ย เฮ้ยมึงดูป่ะนะ
ไม่จะบอกว่าแหละ
คนหมอนแล้วเอาละอืมเอาแค่นี้ก่อน
เนาะตามนี้เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบังตอนมันระเบิดบ่ว่าบังตอนมันระเบิด
โอ้ยไปให้เราเลือดยังเนาะ
มันจะระเบิด มันจะออกขางนี่มันจะแตกออกขางมันฟดเป็นคลื่นก่อนนะนะเห็นมั้ยตอนลาดตอนมันฟด ให้มันขึ้นก่อนนี้ก่อน
อ๋อเอาเดี๋ยวผมยืมพ่นให้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพิ่งเรื่อยๆครับวันนี้ หลายๆเมนูเลิกงานกินข้าวแรงกันครับคือเก้าครับผมวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ อยู่กันแบบฉันพี่น้องโอเคครับ มาเบิ่งเราซอยไอ้ มันแบบติ
มันเกี่ยว
มันเขียว ถูกแล้วมื้อนี้เห็ดทั้งวันแล้วก็ได้ยินว่าที่ให้ลาบป่าพร้อมไหน บ่มีปัญหา
สบายสบาย
สบายสบายเลย
ขอแต่ว่าได้กินเบียร์พี่ก็พอละ
<laughs> เอาเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้ เป็นเมนูหวานแต่ว่ากับข้าวยังบ่แล้วอยู่เดี๋ยวเราเห็ดนี่แล้ว ยังไป เห็ดลาบปลาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเมื่อละครับมื้อนี้ ครับผมเนาะ โอเคครับ
เท่าเดียวได้ถูกวัน
มาครับ ตอนนี้
รถหมอแล้ว
บ่าวสกลคนรู้สึกว่าสิล้นหม้อแล้ว ถ้าเอาไอ้ <laughs> มันเกี๊ยวมาใส่ที่บดล้นเอาใส่ไอ้ ค่อยๆใส่เอา นี่ครับ
ใส่มันสีสัน
ในการเว้ย ได้รู้ วิธีการ เห็ดหวานแล้วผมไม่เคยเห็นเลยไอ้หวาน บ่เป็น
เป็นยังตับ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 
ไผ่บ่ บ่นะเอาใส่
คนข้างล่างว่าให้มันติดนี่
เอาใส่จังหมอ
นี่ละ
อ๋อ
ในการ
ในการ เดี๋ยวมื้อหน้าหวานสาคูอีก เอ้ยหวานสาคูไหมถั่วเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิวยังวะ
สองฟองก็เมาเลย
ชิวดินี่ไอ้ ผมว่ามีแนวใหม่อีกดินี่
ได้ไหม บ่รู้
แต่แกก็เราข้าวซีซีเขาเด้อมึงบอกเบียร์ว่ากินบักข้าง
เสียเรื่อง มันมีอย่างใหม่บอในห้องนะคือชิวชิวนี่ พี่น้องรู้สึกว่ามีแนวคิวครับ แต่ไม่รู้ว่าคิวอย่าง
ต้มปลาปิดไปหรอกต้มปลาโอเค
คิว คิวอยู่ดิถอดไหม คิววะใครได้กินคิวยังวะ ฮอนบ่นี่ บ่ฮอนผมเคยได้กินชิวๆวะ เอาละพี่น้องเริ่มได้กินคิวแล้ว ยันไฟใหม่ เอาไว้จากกันทีนี่
มันปวดเรากับกะทิลงกระจบแล้วเก็บเป็นกันว่าเสร็จเรียบร้อย
โอ้ยเอาเงินเดือนอาทิตย์อีบ่นี่
อืมเยอะแต่กะทิ
อ๋อเอา โอเคครับ
ถามปวดทาบอกนี่
หวานหวานหวาน
อ่าแล้วพี่โอ้ยขาแต่ว่า
หลังจากวางของหวานพี่น้องมาใส่ของข้าวมาซั่นเนี่ยเชฟตัวจริงครับพี่น้องหน้าฟาร์มไก่ครับ
ได้ครับ
ลาบปลาบัดนี้พี่น้อง
ไม่นอน
คือเก่า น้ำน้ำว่าคือเก่าเลิกงานมานี่ต้องเห็นเอาเข่าก่อน
เมาแล้ว
ย่านตะหมูไม่ได้กิน เจ้าของบกินบ่เป็นอย่างเนาะ โอ้ผมว่าสงสัยอันห่วงเข่าเห็ดเพิ่นแล้วนี่ รู้สึกว่าอันใบหูสีแดง ซะเหลือเกินเลยตอนนี้
ก้อยปลานิ่พี่น้อง
อืมก้อยปลานิล
มีบักทั่วเลยนะเอามาใส่ก้อยใส่บักทั่ว
อืมอธิบายได้ไหมเชฟแม่โอ้ยอธิบายเออถ้าใส่บักถั่วแซ่บไว้
ครับ
อืม มันบ่มีแล้วเนาะเห็ดเลยซะ เอา
ของก้อย
อันนี้คือคือขั้นขั้นในบักนาว
อืม
อืม โอเค
ต้องเพิ่นอยากฟักหมดแล้ว ได้หมด
เอา โอเค มื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้กินข้าวแรงข้าวง่ายกัน มีหวานหวานหวานสาคูครับไอ้ ลาบปลานิลแล้วก็ ตำกุ้งทะเลเดือดแล้วก็ทอดเนื้อ สวรรค์เอ้ยบ่แม่นเนื้อสวรรค์ครับเนื้อไอ้งัว
บอกจะตกใจเลย
บ่ผิดบ่ผิด
บอกจะตกใจเลย
<laughs> โอ้ตกใจแล้วทีมงาน เออโอเคครับ
นี่กินเขาแบบนั้นทำไมล่ะ มาเขาก็
มาบ่ทันพี่น้องมาบ่ทันเพิ่นใส่ใส่กะทิแล้วไว้
ไปแล้ว
ใส่กะทิเรียบร้อยแล้วว่าอยู่สีเปลี่ยน มามาเบิ่งก้อยปลาบัดนี้พี่น้อง อืม
ใส่ข้าวคั่วให้หอมๆเรียบร้อยแล้วหอม
เอออธิบายได้ไหมเออ
บ่ต้องคนแล้ว
อายพี่น้องอายอายโอ้โห ผมว่าอันฟัดไฮโล
เทียน เทียนเก่าดิ
เออเนาะเอาเซียนเก่าเขาเนี่ย เอา โอ้ ถ้า
ขันบักนาวเรียบร้อย
ถ้ามีอัน หมุดแดงส้มเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะไอายเนาะ
เออ
โอ้เจียวเลยนี่
นี่มดดำนี่อยู่
หมดดำผสมพี่ไอ้
บักนาวดิบักนาวบักนาว
มะนาวแช่
นาวมะนาว
โอ้ผมก็ยังเตรียมเครื่องให้มาครบเลยมีแต่หอม
มะนาวเกลือ
สมาชิก ผมถ่ายทางพี่ดีกว่าเอ้า ไอพี่ดีกว่าเอ้า
ข้างนี้นี่
นี่เนาะ
เกลือกับน้ำตาลเด้คล้ายๆกันเด้
เห็นเชฟมันไม่หวานเนี่ย บ่บ่กินแต่มือบ่อ่า มะนาวพอบ่ไอ้มะนาวถ้าบ่พอเดี๋ยวผมจะไปซื้ออยู่ตลาดไทย
อ๋อ
พอแล้ว
เพราะว่าเขาขันแน่แล้ว
มะนาวครับ สูตรนี้สามารถพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสามารถเอาไปเห็ดกินได้นะครับผมผมยอมรับว่า แซ่บจนเลียมือครับผม ทุกแคมป์ทุกอย่างก็อาจจะมีเชฟกันทุกแคมป์นะครับผมเนาะบ่ว่าอยู่ใส่
ผมเชฟครับจำเป็นครับบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
แมน บ่ถึงถึงเลิกงานมากะก็มีบุคคลให้เห็ดนะไอ้ยังได้ยังกินมื้อนี้นะ
เออ
เออ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
ลาบปลานิลปลานิลตัวหนึงนี่นี่ ปลานิลตัวเดียว
ลาบแล้วแล้วก็ไปขัวว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมขวดจังหน่อย กินซุปจังหน่อยนะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะครับ แต่ว่าอาจจะมีผู้กินดิบอยู่ดอก
น้ำตาลครับนี่ พวกเกลืออยู่ไสเนาะวัน
โอ้ย
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เกียบเห็นบ่ก็ว่าแล้วเห็นบ่ ก็ว่าแล้วเมื่อกี้เดียว
อ๋อน้องหมูอยู่
เจ๊มันก็ดี
ใส่ยังไงบอกเพื่อนหน่อย
เกียร์ครับ
กริยาครับ โอเค
ใส่หลายเข้มหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย แม่นหน่อยผงนัว
ผงนัวครับพี่น้องเครื่องซ้อน
ใส่เลยไอ้ใส่เลย ใส่ไปเลย
ผมบ่ใส่ปลาร้านะครับเด้อผมทำธุรกิจก้อยลาบก้อยผมบ่ใส่ครับ
ให้เห็นตะไลเอา เห็นไหม
เรียบร้อยครับ
เป็นปะ
แล้วว่าใส่หอมเรียบร้อยแซ่บ น้ำปลาเนี่ยน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาเปิดแล้วอยู่อยู่ในน่ะ
คือออกออกแล้วคือออกมันตั้งไว้อยู่คือตรงไหนก็เดี๋ยวไปเม็ด
ในนั่นล่ะ
ปีปลาเป็นตะข้างตัว
เรื่องตอนนี้ อุ้ยบานทุบไปเรื่องบาน บานพ่อเร็วบาน
มันพอแล้ว
ปิดหม้อ
ถอดปลั๊กเลย มุนหนังก็ออกก็ได้ มุนเลย
แต่บรรยากาศไม่ดี
ช้อนปุ้นๆครับ
เร็วเกม
ช้อนเดียว
ก็ได้ดู
เดี๋ยว
พอแล้วช้อนเดียว
แล้วใส่พักหน่อยกันแล้วเลยบ่นี่
ครับผม
โอ้ดิบเลย
อยากกินขั้วอยู่ไอ้ ผมเคยกินชุกนะครับ โอ้ยอย่าว่าบาปเด้อพี่น้องอยู่อิสราเอลเฮานี่ถ้าบ่เห็นก็บ่ได้กินแม่นความอ้ายแล้วเว้าครับผมเนาะมันบ่มีร้านค้า ถึงมีเงินก็ไปหาซื้อบ่ได้ครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่มีกิน
โอ้หอมเลย
อยากกินนั่นของหวานก็บ่มีกินแม่นบ่ต้องเฮ็ดกินเอาหมดทุกอย่าง
อยู่เมืองไทยนี่ผมมีแต่นางเมืองเขาเฮ็ด
แม่นบ่
แม่นผมบอกเลย
แต่มื้อนี้ เฮ็ดให้หมูกิน
กิน
แม่น แม่น
คือบ่เป็นตะเผ็ดแต่ว่าอ้าว
เรียบร้อยครับ
เอาละยังใส่พริกอีก
โอเค มาเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศกินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้อง
โอเค
โอเคครับ โอ้ย มาครับมากินเบิ่งข้าวแดงพี่น้องเอ้ยครับข้าวแดงมื้อนี้
แนะนำบ่
เมนูเด็ด
โอ้ย
เนื้อ
ชิ้นหลอด
อ่าชิ้นรอด
มาเชฟเจ๋ง
วันนี้เชฟเก่งจัดให้โอ้อันนี้ เอฟ ซี เหล้าขาวครับ ต้มปลานิลพี่น้องเอา บรรยากาศกินข้าวกินน้ำกัน
ก้อยกุ้งน้ำตก
เอ้าที่หนึ่ง รูปหาต้นเนี่ย นั่นอยู่ไหน
ดูสิ
รับจับอยู่
โอ้ไปรับจ็อบอืมโอเค มาครับมากินข้าวกันพี่น้อง
จะบอกไว้
บ่แล้ว
ช่วงนี้ต้นเดือนครับกับข้าวกับน้ำอาจจะหลากหลายเลยนะอาจจะบ่เห็นทอดไข่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวชิมลาบปลากันพี่น้อง
บ่ข้าวอ่ะ
อืมนี่ครับ
กินมาละ
อืม
อืมสอดเนี่ยสอด อืม
เอ้าเพลงอะไรวะนี่อะไรบ่
เมื่อกี้เขาก็ได้
เข้าไปจงไว้ด้วยหนึ่งก็
ว่าครับ
ไปปลาครับไปปลา
ซื้อมือเซฟ
โอ้ทัดเบิ่งใบ ผมชมใบสองครึ่งบ่
อืม
เป็นยัง
ตัดอิงกันเปลงเลย
ได้ยังกินข้าวอ่ะ
อีเข่าไป
ลงมากินข้าวอ่ะ
เออ
อ่อนเนาะ
หิวเข่า
ไอ้ซุ่มมีขวาแล้วไปกินข้าว
ซัดเอาซัดเอาอิ่มเลย
ยังกระเทียมดองมัน
เดี๋ยวบ่าวสกลตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม เมื่อบรรยากาศกินข้าวกัน
เห็นอยู่บ่ให้ไปลองก็เห็นหลังหุ่นนะแต่เคยเบื้องหน้าผมนะมันอยากเห็นหลังว่ะ
เป็นตะลังนะ
เป็นใหญ่ อย่างนี้กูว่า ว่า
พักกระเดาพี่น้องพักกระเดา
อืมบอกเพื่อนนะเออคุยกับเพื่อนนะ เงียบเลย
แม่นปากกระเราแม่น
เราบ้านเขา
ว่าเออปากกระเราอิสราเอลนี่เหรอ
โอ้
ผมกัน
ว่าอู้อย่าว่าเลยผมขม
ผมไม่ว่าบาปผมไม่ยัง
อืม
แต่ท่านดีได้บอกมา
เขาจะหลับไก่ประจำเลยเขาจะหลับไก่แบบ
อืม
ต้องเผา
เอาไปโซ่ตัว
มาครับกินข้าวกัน
ตัวอะไรตัว
อย่างนี้มากบอกกันเลยด้วย
กิน
ฮะ เจ็บ
กิน
เพิ่มมันมาหรือว่า
นั่งวะนั่ง
โอเคนะ กินเยอะป่ะครับเดี๋ยวนะ
อยู่บกก็นั่ง
โอ้ยพอเลย เยอะ
กูบอกว่า
บอกว่าเดี๋ยวมาอีกด้วยป่ะเนี่ย ตั้งมาอีกดูตั้งก็แล้ว
เอาเรื่องไหม
การ
พลังสั้นตัวพี่
ว่าพ่อพ่อ นี่บอกกูได้ป่ะเนี่ย
เป็นไงพี่พระเท้า
เอา
อู้บวกนักแต่ว่า
ต้องใส่รสดีเลย
ไม่ได้ใส่รสดีเนาะ
เกลือนะ
โอ้เออเออคุณเอ๊ะถูกมันเหรอเร็ว
เหรอว้าแรงเลย
ไอ้เรื่องจะให้เราหมดโอ้
แรงพูด มันไม่ติดกับดัก
ประมาณสิบ
เอาแบบมันยังจับบ่วงอยู่
ประมาณสิบตัวมั้ง
ว่าพี่
ประมาณบวงไง
สิบกว่า
อืมไปดำเกาห้องไหม
เออเป็นเก่าเลย
ไม่เลย
บ่งงานเลย
เดี๋ยวเรากินคือเป็นแค่ก็บ้าวเท่า
เดี๋ยวมีแนวมากไปเรา
ผมจะกินก็บ้าวเท่าแล้วพี่น้อง
พี่ต้องยันหิวแล้ว
มันมันเล่นมาผ่านนี่เล่นไล่ทันเพราะว่ามันกินกัน
โอ้เล่นเร็วแต่ไม่ได้
ป้า มันมามีนั่นเลยพี่มันมีตะกงก็เลยเล่นมาทางเนี้ยพี่
ครับอ๋อบันนี้บ้างสู้พอแล้ว
จะฝนไหมยามมัน
กินข้าวกันนะพี่น้องนะ
ว่านบ่
ครับ
เออเขาโตไป
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ
เมียลูกครอบครัวมัน
บรรยากาศกินข้าวแรงครับ
เร็วเร็วเร็วจะพอนเร็วกว่าไอ้นี่เลยพี่
เดี๋ยว
หางบอกเงา
อาจารย์น้องตีไม่กินข้าวไหม
เอาเอา
นี่ตอนนี้ก็บอกเที่ยวจับ
กูไปเก็บ
อืมใส่มึงอะนะ